ได้อยู่บ่ผู้วง <laughs> จับรถให้ซื่อๆฟ้าผู้เดียวเลย
ว่ามันขนาด
สุดยอดเลยนะ
สุดยอด
เพิ่งเราสาบ โอ้เพิ่นสาบทางในห้องน้ำพี่น้อง โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อโดยมาพบพ่อน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้ก็มาทางเฮือนผู้วงพี่น้องมื้อนี้เนาะแวะมาเฮือนผู้วงเพิ่นมื้อนี้พี่น้องบ่ได้มาหลายมื้อเนาะหลังจากฝนตกพี่น้องเอ้ยก็ส่วนหลายก็สิเจอกันอยู่ทางเตาถ่านพุ่นแหละเนาะเพิ่นว่าโอ้ยบ่ได้ไปหาผู้วงบ่เนาะว่าก็บ่ได้มาพี่น้องเนาะมื้อนี้แหละพอดี ผู้วงเพิ่นไปตลาดเนาะไปซื้อข้าวบ่หรือว่าจังใดนี่แหละเจอกันก็เลยขี่รถมาพร้อมกันเลยพี่น้องมื้อนี้ก็ โดยบรรยากาศมื้อนี้ก็บ่เห็นแดดพี่น้องเนาะบดดีเลยมื้อนี้ คือเห็นรถสร้างเพิ่นมาเนาะจักเพิ่นมาเฮ็ดหยังอีกพี่น้องมื้อนี้ก็ โดยเดี๋ยวเข้าไปหาเพิ่นก่อนเนาะจักเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหยังยามเช้าพี่น้อง โดยเนาะ พอดีเพิ่นก็มาตลาดเนาะพี่น้องจอดรถไปทางนอกหั้นแหละ <laughs> เพิ่นสิไปเตาถ่านอยู่ว่ะ มาตลาดกับแม่ไปตลาดกับแม่เพิ่นเนาะ บ่ได้มาหลายมื้อเลยพี่น้อง บรรยากาศดีดีมื้อนี้สวยๆหน่อยหนึ่งแล้วเนาะ มาก็ได้มาแวะมาพี่แหละมื้อนี้ก็ ตอนเขามาเห็นไอ้ธงเพิ่นเนาะแต่เพิ่นไปไส เห็นเพิ่นขี่รถออกไปนอกพู้นต้นกล้วยเพิ่นเนาะ พี่น้อง สร้างเพิ่นจักเฮ็ดหยังอันนั้นเนาะ โอ้ผสมปูนพี่น้อง เพิ่นสาบห้องน้ำทางในเพิ่นบ่จักเนาะ มืดตื้อๆแท้ เข้าไปในก่อนพี่น้อง มืดๆหน่อยหนึ่ง บ่ได้ไต่ไพ่บ่
บ่
สบายดีเด้อผู้วง
สบายดี
ว่าได้อีหยังอะนะ
ซื้ออัน
อาหาร
สบอกสบู่นี่แหละ
ผู้สาวนี่อยากแต่งคือแต่งตัวงามแท้มื้อนี้ มีเครื่องแต่งหน้าอีกเนาะ <laughs> มีเครื่องแต่งหน้าอ้าว ปอนี่โต
ของแม่ข่อย
สบู่อิหยังเพิ่นใส่นะเบิ่งดีกว่า
สบู่สีส้มนี่เด้แล้วก็สบู่มะขามโต
โอ้ เอา รีวิวขายไหม
เด้อพี่น้องใส่ดีแฮง
<laughs> บ่คันหนาติ
แม่
หุกหน้าใช่บ่
บ่ได้หุกหน้าหุกโตนี่แหละแบบมันมีกลิ่นแบบมันเป็นสบู่มะขามมันดีมันหอมมันนะ
มันหอมเลย มันบ่ได้เฮ็ดให้คันคาย
ใครสนใจก็ซื้อไปใส่ได้เด้อ
<laughs> อยู่ไทยได้นะผลิตมาจากไทย
ก้อนหนึ่งก็เท่าใดก็
6,000 กีบ
แม่นๆ6,000
<laughs> เจ้าได้สามียังรีวิว
เลย
บ่ได้ซื้อครีมหน้าขาวว่าเจ้านะ
แล้วไปซื้อ
มีแต่ปลาทูหั้นแหล้วเนาะ
ไปซื้ออันนี้เฮ้ยซื้อครีมกันแดด
เพิ่น อ้าวคุณใส่อันนี้บ่
พอบริใช้แต่ว่าซื้อมาใส่เบิ่ง
ข่อยบ่ได้ซื้อแล้ว มันบ่คักบ่คือเก่า เออมีอันนั้นพร้อมแกะเบิ่งรุ่นคำก่อนเด้อ
ใส่เบิ่งดู
เพราะข่อยแกะอันนี้บางทีข่อยถือข่อยบ่หายเด้ รุ่นโศกเขายังว่าขันปลาต่อไปบ่เพิ่นว่าอิหยังบ่ได้ซ้ำ
เออขูดอันนี้บ่
รุ่น บ่ได้ซ้ำมีเนาะเพิ่นเฮ็ดให้ใหม่นะ
รุ่นโชคข้างต่อไปเออแสดงว่าบ่มี
บ่มีแบบบ่โชคดีเนาะ
คันว่ามีหยังมันอิหยัง
อืม
เขาสิไปเอาอีกไสละบัด
โอ้ก็โทรหาแบรนด์เพิ่นหั้นแหละ แบบแบรนด์ไผเป็นคนเฮ็ดก็โทรหาผู้นั้น
เออ
อันนี้จะไปใส่รักกะแล ใส่รักกะแล <laughs> แนวทาขี้แห่ขาว <laughs> เสริมสวย
เบิดเท่านี้แหละแบบซื้อซำนี้นะ
เบิดตังเท่าใดติ
ซุมื้อนี้เครื่องแพงแฮง
อืม
ซื้อน้อยเดียวก็เบิดเป็นแสน
น้อยเดียวนะพี่น้องข่อยใส่อันนี้ข่อยเซาใส่อันนั้นแหละ เบิ่ง
อันใดซะ
มันอันนั้นจักเป็นจังไดแหละมันแพงแล้วก็มันบ่คักปานใด
ครีมนะ
ในห้องพื้นนั่นแหละ
เอออันนี้แนวกันแดดอันนี้
บ่ อันนี้มันรวมกันแดดห้องพื้นเด้ มันสี 24,000อันนี้นะ
เออ
แต่ว่าลองใส่เบิ่งบางทีเพิ่นถือ ใส่มาแต่เก่านะถึกบัดใส่ดนๆไปแล้วมันบ่คัก <laughs>
เลยเปลี่ยน
ของปลอมหลายพี่น้องไอ้ซุมื้อนี้ แต่ว่า
อันนี้อันแพงอันนี้นะ
70ไปพันแม่นบ่
แต่
70เท่าใด
7,000พุ่นเด้อเฮ้ย
เออมันขึ้นแล้ว
แต่ก็บ่เป็นหยังดอก
เนี่ยมันใส่ดีเนาะมันก็ต้องแพงอยู่แล้ว ได้น้อยเดียวนี่เบิดตั้งเท่าใด มีแต่ของผู้หญิง
มีแต่เครื่องใช้ส่วนตัว
เอาอันนี้เอาไปใส่สะอันนี้นะ
อันนี้สิไปให้แม่เฒ่า
เออไปแบ่งให้ไปแถวข้าม
แม่น
มีมะเขือกับปลาดุก
มะเขือกับปลาทู
ปลาดุก <laughs> อืม
เอาไว้ก่อน มื้อนี้ช่างเขาจะมาโบกในห้องน้
แล้วกงมาคุณบอก
ว่านนี่ก็มา
ำหึ
เอากงมาคุณบอก
เออจังหน่อยก็มาแล้วเห็นเพิ่นไปแต่โดนเลย
เจ้าก็มาแล้ว
ไปเอาข่าวบ่
เดี๋ยวเอาแม่เอาไว้ดีๆจะหน่อยมา
เออมันไปเอาเขา
อืมซื้อข่าวแล้วก็เอามาบ่ได้ <laughs> ไปเอาไปไว้ก่อนเพิ่นซื้อเครื่องส่วนโตเพิ่น มีแนวอันห้องพื้น ไปเบิ่งในคลิปเพิ่นพี่น้องสิหน้าขาวส่ำใด <laughs> อันนี้ก็ซื้อของส่วนตัวคือกันอันนี้ก็กาแฟนม <laughs> เครื่องส่วนตัวกาแฟนม <laughs> บ่ใส่ อืม โอ้เพิ่นสาบทางในผู้บ่ เออ คิดว่าเพิ่นอันนั้นเนาะ
เนี่ยแม่แม่ค่ะเอา
ทางในเพิ่นก็สาบแล้วเรียบร้อย
เขาฝรั่งมาแล้ว
เนี่ยให้กินเลยแม่
สวยพุ่นแหละเรามา
ไปซ้ายนี่มานะเขามาแล้วเดี๋ยวนี้นะเขาท่าอยู่
อาจจะก็โห
ไม่ใช่อยู่ตลาด
โทรมาว่ามาเป็น
เขาโทษน้ำเดียว
เออก็เลยรู้จัก
ว่าโทรบอกไปนั่งนี่แหละ
<laughs> อยากเบิ่งเราสาบ โอ้เพิ่นสาบทางในห้องน้ำพี่น้อง
เพิ่งมาเอาเข้ามาตลาดกันเด้อวัน
เขาเปลี่ยนใจเขาบ่เอาแล้ว
เอาคือเก่าข้อยรู้จักอยู่เพิ่นขี่รถตู้มา
ขี่รถตู้บ่
อืมใส่หมาเด้ เพิ่นเฮ็ดหยัง
ท่านหมอด่ะ
อืม
เงินแล้ว
เขาเอาไปเลี้ยงหมดเลยนะดอย
เอาไปเลี้ยงส่วนหลายมีแต่สิไปกินนั่นแหละ
แต่อีต้นเนาะ
เพิ่นเอาไปขายแบบตัวเท่าใดเหรอ
ลองเรียน
200,000 บ่พอเขาให้นะแต่มันก็หลายโตนะเลี้ยงบ่ไหวแล้ว
อืม เทื่อหน้าแล้วบ่ต้องเอามาเลี้ยงหลายเด็กน้อยอยากได้กะบัดใหญ่มาแล้วเลี้ยงเพื่อ
แม่นั้น
เขาเนาะเพื่อ
พอยเดียนแลกไก่ตีแล้วได้
เออ
และน้ำมันตึงชองโตตัวนึงนั้น เพิ่นชุบอยู่บางธาตุ
มันก็งามเด้เนาะหมาตัวนี้เนาะ ตัวใหญ่นำ อันนี้ได้จ้ะบ่ไปบ่อันนี้
บ่ไปแพงซะนะ
ตัวนี้ซะ
นี่แหละ
ลูกรักของเพิ่นนี่
เนี่ยถ้ามึงกับกูตัวเองมากิน
ลูกรักของไอ้ธงซ้ำเนาะอันนี้นะแม่นบ่ หึแม่นและอันนี้นะเนาะฮู้อยู่ได้ผู้นี้นะ
นั่นอันนี้เนี่ยคือมาดื้อขวัดให้ยังแม่
เอาแจ็กกี้ไปนะ
อย่าควัด
อืม ตอนแรกว่าสิได้ไปบ้านนี่ตลาดแต่บ่ได้ไปได้ไปมื้อนี้เอาเนาะรถหลาย
ผักเนาะเย็นให้หมูตัวเองกิน มา แต่เทนม กินบ่
กินเลยพอกินอยู่
เนี่ยใช่ไรแต่ว่าอยู่มันก็ลืมเลยเนาะ
ทั้งกินทั้งเว้า
อืม
เพิ่นสาบทางในห้องน้ำพี่น้องทางนี้แบบเสร็จสิ้นแล้วบัดนี้งามแฮงเนาะ เกลี้ยงอะไรเพิ่นสาบ
เพิ่นก็อยากแม่เบิ่ง
สวยงาม
ไปเบิ่งนั่นแหละ เนี่ยอีกทีอัน กินปลาทูน่ะ
เบิดไว้ให้เขา
ไว้ให้หมอเหรอ
เนี่ยกี้มันนอนอยู่นี่เข้ากระบาดมัน
เออพลังเลยค่ะไม่นอกบ่
นอนเลย
มันเข้ามาแล้วมันเอาขึ้นไปเลี้ยงมันขึ้นได้บ่
บ่ได้คือเก่าญี่ปุ่นเขาจะย่อให้นะ เขาย่อขึ้นแล้วก็มัดใส่ท้ายรถ
บ่ได้เอาขึ้นเฮิน
แม่นบ่
นั่นนั่นนั่นบึ้ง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 ได้เลยแหละ
เจ๊พี่
มีดอกไผ่นำเนาะค่ะอันนี้
พอแล้วนะไม่ได้ตี
ฮะ
ไม่มีไปสมณโคเชียนนั่นได้เลย
ดูคนเปิดอย่างนั้นนะ
ฉากให้มันเต็มเด้อเราเอานะ มันยังบ่เสื่อม
ไผ ซื้อบ่
ชื่อก้อนแบทใช่แซนเศร้า
ไผจะซื้อน้ำไผโทรศัพท์นี่
เนาะแล้วใช้ในเตี้ย
ได้มาแล้ว
เออ
เขาบอกไงว่ายังขาดคือเก่า
เด้ถ้าจะมาเพิ่นวะ
ถ้ามึงนั่นแหละ
ยันข่าวบ่อันนั้นวะ
มึงบอกขึ้นได้
อย่าเอาข่าวขึ้นบ่ได้
ผู้พัน
ใครป้าไปขึ้นมาลูก
เพิ่นไปแก่ข่าวมาให้เนาะพี่น้อง
เจ๊
ไปเลยไปหาข่าวได้บ่
จักแม่
หุ่น ไอ้ธงเพิ่นไปแก่ข่าวให้แม่เนาะพี่น้อง สบายดีได้อไอ้ธงเด้อ ว่าติโต
เอาได้บ่ทน
ได้อยู่บ่สองคนนี่
เอา
ได้ให้อ้ายเพิ่นได้ซอย ได้อยู่บ่ผู้วง <laughs> จับรถให้ซื่อๆว่า40โลผู้ใดพี่น้องเปาหนึ่ง
ป้ามันคือหนักใช่ปะ เอาได้บ่เลย
คือหลายกว่าเก่าเลยเนาะ
อีกกัน
อ้าว รถเป็นยัง
เราบ่ได้เป็นหยังยามสอบเขาเลยสิคะ
ได้บ่
โยมไม่ได้บ่เลย
จักแล้ว
เบิ่ง
ได้บ่ ให้อ้ายเพิ่นซอยก็ได้ถ้าบ่ได้ยันฟ้าผู้เดียวเลย สุดยอดเลยนะ
จนบ่มีแฮง ยังบ่ได้กินข้าว
ยังบ่ได้กินข้าวก็แห้งซ้ำนี่ <laughs> ผู้วงว่ายอมแล้วยอมแล้ว
พอเจอบ่ได้แล้วมันคือมากเลยค่ะ
ถึงแท้นะโตเฮาได้ใหญ่กว่าเพิ่นเนาะแต่ว่าโตเพิ่นแล้วใหญ่กว่าอ้ายเพิ่น
เออแต่ว่าเขาเป็นผู้ชายเขาต้องแข็งแรงกว่าผู้หญิง
มีกล้ามนิดบึดๆดิ บ่มีกล้ามก็แห้ง เพิ่นสิไปขายหมาพี่น้องก็ไปส่งหมาอยู่เตาถ่านเนาะ หมา
ไปแล้วแน่เอารถข้าวอยู่ถนน
พลังหั่นแหละ เฮ็ดจับมันไปบ่เฮ็ดอะไรให้มันไป
ไป เรามีกระแหล่น้ำลังให้มันไปนำตลอด
เจ้าคันนี้
กินแล้วนะ <laughs> เห็นเพิ่นขี่ไปพาวๆว่าเออไปเอาข้าวก็คิดว่าไปใส่น้ำมันรถ เป้าเท่าไรเลยเคยข่าวเดี๋ยวนี้เนาะ
750,000ห่านประจำ
คิดว่าถึกแท้900,000แม่นบ่
ติดแล้วค่ะ
เขาเจ้ารุดบ่
ให้เราก่อน400,000ติดเอา
เออติดไว้แล้วให้ก่อนให้ก่อนครึ่งหนึ่ง
ให้ก่อน 400,000มัน ยัง350,000
ดีแหละ มื้อหน้าอะไรก็ไปหาร้านเนาะอยู่ตลาดข้าวอ่อน สร้างเพิ่นมาสาบทางในห้องน้ำพี่น้อง เพิ่นสิพากันไปเตาถ่านเนาะเอาม้าไปส่ง
อัน
กินข้าวกับอะไร
นั้นอยู่บนทง มึงดูทงอัน
ฮะ ยังไม่ได้กินข้าว
ไอ้แล้วเขาอันลิ้นพันว่านนี่นะ
ไปกินข้าวเปียกบ่ ท่านเห็นหยัง
มาเดินมึงแล้วก็ใช้ บ่ได้แล้วพอเดียวอันนั้น
ตีอ้อมาเนี่ย
โอ้ <laughs> ฉลาดดิ เด็กน้อยก็หูจักเนาะ
มันเลย เมื่อเขาเห็นได้ป่ะ
อืม
บ่ได้แล้วครูเขาไปเข้านั่งอัน
มาแต่
ห้องกูหก
เพิ่นเข้าบ่ได้เด้ซะ อืม เพิ่นมันผสมปูนอยู่ใน
ซุป
เอาเลยปลาทูไม่เท่า
ไปไป
แน่ลืมละ
อันเดี๋ยวเขาว่าเลยนะ <laughs> ป้าว่าอยู่ในแล้วก็ออกมา <laughs> ป้าน่ะเพิ่นว่าพาออกพา สิเมื่อเฮือนอีกบ่หรือว่าไปเตาถ่านเลย
ทางมักยอดทางอัน
ห้อยสั่งมา
อีลินและเมื่อวานนี่พอเดิน
ว่าหยังอะนะ
อันนั้นกระเจน
หอยเขาเจ้าขีดติบ่ฮู้ได้
บ่ว่า ไผสิไปขีด
ออนแมว
หอยแมวบ่
เออจะว่าแมวจังอะ
แมวบ่ขึ้นขีดสูงแท้
มือนั้นผู้ไปถ่ายรูปอัน
มันและขึ้นรถได้แมว
อืม
ยันมาแล้วก็แหล่ขึ้นลงได้
เออเออเออ
พลังเอ้ย
อ้าวคุณชม ชัด
เพิ่นลืมปลาทูไม่เฒ่าเนาะท่วงใช่แต่จำได้ ให้เฮือนกิน <laughs> ค้างไว้อยู่เฮือน ไปแล้วนะบ๊ายบายเฮ้ยบ๊ายบาย <laughs> เจอกันใหม่
ก็เสียดายเนาะเอา
ตัวบักใหญ่หนึ่ง 200,000ผมพี่น้องอันนี้โอ้ย
ไปเราไปกินซะ
หูมาหู
ที่ได้มันอยู่
จะคือบ่หายตัวอื่นซะบ่มีตัวอื่นบ่
ให้
ตัวอื่นเอาบักสอบในว่าให้
บ่ให้
ลูกเจ้าสิหายบ่
แพง
แต่บ่แพงลูกเจ้าบ่ซะ <laughs> ลูกเพิ่นเลยนะ ไปบ่สอบ 200,000
สิได้มันเอาไหมลาตี
200,000 ไปบ่
ตัวน้อยเขาบ่เอาดอก
ลาตีเอาไหมขายให้
อุ้ยบ่แล้วหมาข่อยก็มีอยู่เฮือน
เดี๋ยวสิได้เอาพี่ไหม
เอ้า ตะแพงมันเนาะ
ฟ้าพลัง
มันหูได้ฮะ พลังไปแล้วไหม ไปกันนะ
เล่นเจ้าไม่เจ้าไม่เจ้าพลังเด้อ
เปลี่ยนจอ
เป็นเจ้าเป็นเจ้า
เปลี่ยนเจ้า
อยู่น้ำเขาหูได้หลายเด้อ
ให้คนที่มีอันน่ะมีเงินไปเลี้ยง เพิ่นซื้อข้าวเกลือ
บ่มีเกลือแล้ว
มาอยู่นั่นนี่ก็กินบ่อิ่มหั้นแหละ
บ่ต้องพอดี
โอ้ยข่อยแพงเนาะ ไอ้ทงเด้อซะ
มาขึ้น
เอ้าขึ้นย่างผู้รถเขาอยู่พุ่น
ก็ได้บรถเขา
สิไปตาทาน <laughs> ไม่ใช่
ก็เห็นปะนังอันั
ต ดผมหล่นนี่แห้งขึ้นกว่าเก่าเนาะ <laughs> น้ำหนัก
เกี่ยวยัง
หลายกว่าเก่าเฮ้ยเพิ่นตัดผมหล่นย่อเป้าขาวได้ <laughs> เกี่ยวกันแล้วเนาะ
ฟ้าพลังขึ้นได้แหละ
<laughs>
จับไปขึ้นน้องฮะ
<laughs>
ว่า
โอ้
ลืมไปตาพานพุ่นละวะ
ก็ไปทหารนะไปซะไป
ไปเตาถ่านไปก่อนโน่นเฮาเดี๋ยวไปตำหลัง
เถอะ
ยังบ่ได้ทันได้
แล่นน้ำเจ้าหั่นแหละบ่เสือ เด้ๆไปแล้วไปแล้ว พูนไปเตาถ่านพี่น้อง บาทองเพิ่นไปก่อนกับไอ้ธงเนาะ
เดี๋ยวให้ค่อยไป
นี่ก็มาเฮือนผู้วงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะสร้างเพิ่นก็มาสาบห้องน้ำอยู่ทางในพู้นแหละเพิ่นสาบอยู่ในพู้น ทางปะทองเพิ่นไปเตาถ่านเนาะสิเอามาไปส่งให้เขาพี่น้องให้ เขาเจ้าเลี้ยงต่อเนาะ เพราะว่าอยู่กับข้าวน้ำบ่พอกิน ยังจักโตบัดนี้เฮ้ย
จงไว้ซอง
ยังสองโตพู้น
กิกี้นั่นก็ว่าจักสิให้เขาบ่จักเพราะว่าเป็นหมาอัน กาดผู้เทียนแบบ ได้หาโตเลยแบบให้พ่อเฒ่าแล้วพ่อเฒ่าเมื่อบ้าน
อืม แบบ เป็นม้าไม่ลุงอ่อนเนาะ
เรามาผากไว้นี่
อืม
ยังสิให้เขาอยู่พ่อเฒ่า
เอาไว้แต่ตัวเดียวนี่แหละเนาะ น้องซอบนี่แหละปลาซอบปลาซอบ
อันนี้ก็จนใหญ่เลย
อืม ปะไว้กะข้าวน้ำบ่พอกิน
หูได้นั้นผัดไปเตาถ่านบ่ได้ไปน้ำเผาเฮือน
ไม้ เออดีแล้วเนาะ ปลูกเพิ่นแล่นไปนำเจ้าของแล้วพี่น้องฮู้จักความอยู่ตัวนั้นก็ใหญ่เลย หลายโต
แบบเวลาขี่รถแล่นไปนำก็แบบมันก็แบบอยากพยศในน้อยหนึงเป็นตาแพงอยู่แต่ว่ามัน
อืม
อันนั้น มักแล่นลัดรถหั้นนะแล้วก็กัดเป็ดกัดไก่
อืม มันเห็นยังอะนะเอิ้นหาเจ้าของ เออโหเนาะเอาไว้ซะสองโต <laughs> เอาไว้ให้มันเห่าเฮือน แบบมันอันนั้นเนาะ
เอาเหือนนะอีกก็เดี๋ยวเฮาคนหน่อยเนาะ
บ่แบบมันเห่ายังวะเผาเฮือนนั่นแหละวะพิษ เห่าเฮือนวะ เดี๋ยวเวลาคนกายไปกายมาก็พอมาเห่าใครแหน่ได้เนาะ เดี๋ยวไปเตาถ่านก่อนพี่น้องบัดนี้เนาะอันทางปลาทองเพิ่นก็เอามาไปส่งให้เขาเพิ่นมาลัดเอาอยู่เตาถ่านปลาบนพู้นแหละ แล้วก็เพิ่นก็ไปนำเจ้าของเลยต้องได้ล่อเอาหั้นแหล้วเนาะ ล่อไป ตัวใหญ่เติบพี่น้องเลี้ยงมาแต่ด้นนะ200,000เนาะ มันก็บ่คุ้มดอกสำหรับเราเลี้ยงเขา แต่ก็ปะไว้เป็นแห้ง บ่พอกินเขาก็ได้ เอาบัดนี้ไปเตาถ่านพี่น้องเอาสบายดีเด้อผู้วงเด้อ
สบายดี
โดยมื้อนี้ก็มาเจอกันอยู่เฮือนพี่น้องเนาะ <laughs> เดี๋ยวก็ไปเจอกันอยู่เตาถ่านอีกเนาะโดยเอาคลิปนี้ขอลาไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี